สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักอีก เก้า สาขา global กันค่ะ ตั้งแต่สาขาเม็กซิโก ไปจนถึงสาขานิวซีแลนด์ที่เพิ่งเปิดตัวในช่วงครึ่งแรกของปี ไปพบกับอะโทมี่เม็กซิโก และบินไปจนถึงสาขานิวซีแลนด์กันเลย Hola อะโทมี่เม็กซิโก อะโทมี่เม็กซิโกที่ใช้ภาษาสเปน และเป็นตัวแทนฝั่งลาตินอเมริกา หลังจากได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮโมฮิมในเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด ก็ได้รับความนิยมเป็นล้นหลาม เราขอเป็นกำลังใจให้กับการเติบโตอย่างต่อเนื่องของอะโทมี่เม็กซิโก ศูนย์กลางของคาบสมุทรอินโดจีน อะโทมี่ไทยแลนด์ ขอให้อะโทมี่ไทยแลนด์ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งกับการวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ จี เอส จี เอส แรก อะโทมี่ไทยแลนด์สู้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 อะโทมี่ออสเตรเลีย ในฐานะที่เป็นประเทศที่รวมหลากหลายชนชาติ อะโทมี่ออสเตรเลียกำลังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการขับเคลื่อนสู่ตลาดโลก เราขอเป็นกำลังใจให้อะโทมี่ออสเตรเลียก้าวสู่ความสำเร็จ บินข้ามทวีปมายังอินโดนีเซีย เป็นประเทศที่มีจำนวนประชากรเกือบ สามร้อย ล้านคน เพียงพอต่อการแนะนำอะโทมี่ให้เป็นที่รู้จักได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นอะโทมี่รัสเซีย ประเทศที่ผสมผสานวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกได้อย่างลงตัว โอกาสในการขยายตัวของสหพันธรัฐต่างๆนั้น มีแนวโน้มจะแพร่กระจายเป็นวงกว้างมากขึ้นโดยเริ่มต้นจากประเทศรัสเซีย รัสเซียกำลังขยายพื้นที่ในทวีปยูเรเซียและสหภาพศุลกากรผ่านการสื่อสารด้วยภาษารัสเซียเป็นหลัก Fighting ตลาดกระจายสินค้าแห่งแรกในอเมริกาใต้ของอะโทมี่ อะโทมี่โคลัมเบีย ในปี สองพันยี่สิบ ทุกที่ทั่วโลกต่างหยุดชะงักเนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่อะโทมี่นั้นไม่เคยหยุดนิ่ง บินลัดฟ้าไปยังโคลัมเบียฟิวเป็นกำลังใจให้กับอะโทมี่โคลัมเบียที่เพิ่งเปิดด้วยนะคะ อะโทมี่โคลัมเบีย Vamos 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 อะโทมี่ฮ่องกงที่ยังมีเสน่ห์อื่นๆอีก นอกเหนือจากการเป็น Greater China ศูนย์กลางการกระจายสินค้าที่เชื่อมระหว่างประเทศจีนและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นกำลังใจให้นะอะโทมี่ฮ่องกง อะโทมี่อินเดียที่มีจำนวนประชากรเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ที่ที่รวมอุตสาหกรรมประเภทต่างๆของทั่วโลกไว้อย่างประเทศอินเดีย อะโทมี่ก็จะเติบโตอย่างรวดเร็วแบบไม่มีที่สิ้นสุดด้วยเช่นกัน เรากำลังพยายามนำเข้าและวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ ทุกท่านจะได้พบกับผลิตภัณฑ์คุณภาพดีที่อะโทมี่อินเดียเร็วๆนี้ Come on come on let's do it อีกหนึ่งความท้าทายแห่งทวีปโอเชียเนียอะโทมี่นิวซีแลนด์อะโทมี่นิวซีแลนด์ถือเป็นที่จับตามองในฐานะของสาขาต่างประเทศเป็นแห่งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราขอเป็นกำลังใจให้กับความสำเร็จของอะโทมี่นิวซีแลนด์ จากอะโทมี่เกาหลีสู่อะโทมี่นิวซีแลนด์ ในสองตอนที่ผ่านมาเราได้ทำความรู้จักกับอะโทมี่ไปพร้อมกับวูดดี้สวานและมงซังแล้ว และจุดหมายต่อไป คือ ตุรกี อังกฤษ ทวีปอเมริกาใต้ และทวีปยุโรปอะโทมี่พร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง สมาชิกอะโทมี่ทุกท่าน เรามาร่วมเดินทางไปพร้อมกันนะคะ อะโทมี่โกลบอลสู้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 